ย้านเขาเฮ็ดบ่ออก
เอานั่นเขาให้บ่ออกทำเพิ่นแสดงอยู่กับดูงานแล้วมีหมอ
อยู่ยาก
เพิ่นเอาเข้าไปบ่ได้แล้วลูก
อ๋อครับ คือคันไปงานไหว้ครูครอบครูนี่มีดหมอเบี้ยแก้ชานหมากให้เอาไว้บ้านเฮา
ถ้ามาก็เอาไปเขาไปได้ครับครอบครัว
อ๋องานครอบครูนี่เอาเขาไปได้อยู่
กระเบียกแก้กับมีดหมอยาวไป
อ๋อแต่เบี้ยแก้กับมีดหมอนี่งานครอบครูเขาอย่าเอาไป
ยาวไป
อ๋อที่นี่เขาสักครับหลวงตา คนสักลายสักหยัง เอาเบี้ยแก้ห้อยคอ มันดูดแล้วเขาเวียนหัววิงเวียนคืออีหยังครับหลวงตา
ฮะ เขาเอามือหมอไป
เขาห้อยคอเบี้ยแก้นี่ห้อยคอเขาเวียนหัวเลย
โว้ย นั่นแล้ว
เขาซัก
เขาสักมาครับ
เขาซัก
เขาชักมา
มาคนละคู่
ครับ
แล้วก็เอาหนึ่งเข้าไป
เขาห้อยคอเขา
เขาหอยคอเขา
เอาให้ข้อ มันจะถอดเลย พลังออกคือคอร์ดขึ้น คือคอร์ดของชักของเชิงคือออกหมด
มันถอดของเขา อ๋อให้ถอดอย่า
ดูดออกเมื่อได้ข้าว ถ้าของบดีเนี่ยเอาออกเลย
อ๋อ
เขาจะดูดออกเองเขาเลยนี่คนอยู่ อำเภอเกลือง
ครับหลวงตา
หมอมากผู้เดียว บางนี่ก็ <coughs> หมอได้มา อาจารย์แต่ก่อนผมก็ไปสักอย่างใช่ไหมมันก็ไล่ขึ้นต้นเลยไป
ครับ
ไล่จึงคือไม่เลย บางพยายามสักให้ครูบาอาจารย์เป็นอาจารย์โยมเป็นอาจารย์พระเป็นไงถาม อาจารย์โยม เราผมได้เบี้ยแก้น้ำ คุณหมอโอ้น้ำมาทนายมา
ครับ
ผมก็ไม่ใช่ ปวดหัวเวียนหัวเวียนหาง คือหากคือคนออก
ครับ
มันเป็นอย่างนี้นะ ของเจ้าอยู่ในโกยั่งบอวะ มันดูดออกเหมือนกันอ่ะ สายบดีดูดออกเมื่อ
อ๋อ
มันใช่เลย พวกขัดขึ้นขัดได้ถึง
บ่ถือกันว่างั้นเถอะ
บอแมนถือดูขันสายพุทธคุณสายคำมาคุณสายคุณได้
อ๋อ
ขันนอกจากนั้นไปบ่ได้
ดูดออกดูดเข้าหมด
ดูดออกเหมือนเลย
อู้เป็นตาย้านเนาะหลวงตา
เป็นตัวอย่างก็ หมอว่าเอ้าดูกระดูกมันมา
อ๋อ
ผมจากมาจากอาจารย์ไหนอาจารย์ไหนหมอมา บางกะแข็งมาหันเข้าหาพไง ทำพิธีสวดไทย จะบ้า
อืม
นะ
อ๋อ
บ่มีอย่างเราเด้อในโตเจ้ามิจะเบียดแก
สาธุ
บอกแค่นั้นนะ
ออกหมดแล้ว
ของที่ซักออกหมดแล้ว อ๋อครับ
มันดูดออกนะ
สาธุขอบพระคุณครับหลวงตา